อ่ะสวัสดีรอบเย็นทุกคนค่ะพี่น้องนะคะพอดีป้าไปธุระกับลุงใหม่มานะคะพี่น้องป้าก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าวันนี้ป้าก็เลยมาทบทวนนิดนึงค่ะพี่น้องป้าก็เลยมาย้อนดูว่าเออ มาดูแวบๆนะคะพี่น้องว่าเอ๊ะทำไมนะคะจอนนี่นะคะพี่น้อง น้อยอกน้อยใจผู้ใดนะคะพี่น้องก็ในเรื่องจุดนี้นะคะอ่าจอนนี่อาจจะคิด นะคะในเรื่องในการที่ว่าเอ้ยการที่ไปทำข่าวนะคะ อ่าเมื่อก่อนนี้มันก็หลายเดือนแล้วนะพี่น้องป้าก็ยอมรับนะคะว่าป้าเป็นคนที่นะคะป้าเป็นคนยอมรับความจริงนะคะถ้าจถ้าเกิดจอนนี่นะคะหมายถึงป้าส้มเนี่ยบอกป้าได้เลยนะป้าจะบอกไว้ว่าป้าก็ไม่ได้โกรธนะคะถ้าบอกว่าจอนนี่บอกว่าอุ้ยเอ่อมียูทูบเบอร์คนนึงเนี่ยเป็นสายพันธมิตรเอ่อแล้วก็ออกมาคอมเมนต์แล้วก็ตอนที่ไลฟ์สดว่าเออถูกต้องไหมที่ไปอวยอย่างงู้นอย่างนี้ป้าหมายถึงว่าไม่รู้ว่าจอนนี่จะหมายถึงป้าส้มหรือไม่นะคะถ้าอันนี้ป้าเคลียร์ได้เลยนะคะจะบอกให้ป้ายอมรับนะป้าก็เคยเข้าไปคอมเมนต์นะคะให้เจ้านี่นะคะพี่น้องป้าก็ ถือว่ารักและห่วงนะคะป้าไม่ได้อิจฉาตาร้อนอะไรวะเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยนะคะป้าก็รักนะคะป้าที่ออกมาคนไหนที่ออกมาจาก จำเลยแล้วเนี่ยนะคะออกมาอยู่ตรงนี้นะคะที่ว่าช่วงนั้นที่จอนนี่ออกมาพูดเนี่ยเหมือนแบบเฮ้ยจอนนี่เอามีมีใครมาเสี้ยมจอนนี่ให้ออกมาเกลียดไอ้ ป้าหรือเปล่าหรือมาเกลียดไอ้คนที่ออกมานั่งด่าจอนนี่ช่วงที่ไปทำข่าวน้องต่อหรือไม่นะคะป้าก็มั่งดูงงๆว่ะป้าก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะป้าก็เคยก็ไปเตือนนะแค่เตือนเฉยๆออกความคิดเห็นว่าเฮ้ยจอนนี่นะถ้าไปทำข่าวไอ้ตรงเนี้ยนะคะแบบว่านะคะป้าก็จำได้นะว่าพูดอะพูดอะไรป้าก็เลยบอกว่าเออน้องจอนนะทางที่ดีไม่น่าจะไปสนับสนุนเปิดช่องแล้วก็ไปสนับสนุนอะไรน้องเข้ามาเลยมันเป็นคดีนี้มันดูเหมือนกับแบบว่า เป็นการที่อ่าอาจจะ สร้างเป็นกระแสนะคะสร้างเป็นกระแสเหมือนจำเลยหรือไม่นะคะอันนี้ป้ายอมรับความจริงนะถ้าจอนนี่มีปัญหาอะไรมาเคลียร์กับป้าได้ป้าไม่ได้โกรธนะคะเพราะว่าคิดว่าเออเตือนเพื่อเพื่อน้องนุ่งนะคะเพราะว่ามันไม่อยากให้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างที่แบบว่าจำเลยเนี่ยนะคะมันเป็นแบบนี้แล้วคนอื่นก็จะเอาแบบนี้ด้วยนะแต่เขาไปทำยอดนะคะเอ่อคือยอดเอ่อของเขาได้ดีนะมันก็ดีนะคะป้าก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าเขาออกมาแล้วเนี่ยนะมาอยู่ฝ่ายพันธมิตรเกิดเขาไม่มียอดเนี่ยเราก็เป็นห่วงเขานะเพราะว่าเขาออกมาแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเขาเคยได้ยอดใช่ไหมจากไอ้ฝ่ายเอ่อของจำเลยเนี่ยนะคะพอเขาออกมาปั๊บน้องจอนก็ออกมาเนี่ยอ่ะก็เริ่มมาสร้างกระแสตรงนี้อ่ะก็เริ่มมีดราม่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมน้องเขาก็ไปทำอ่าเรื่องคดีน้องต่อป้าก็เลยเออนะคะก็เลยไปดูว่าเออทำไมเออนะคะก็ไปทำข่าวมายอดวิวดีค่ะยอดวิวหลักแสนเลยนะคะก็ดีใจด้วยแต่พอเขามาบอกว่าเออมาเปิดเอ่อการที่เปิดปักมุกบริจาคหรือช่วยเหลือน้องคนนี้คนนี้สร้างเอ่อ ยูทูบ อะไรเนี่ยป้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะเหมือนเป็นการที่ไปสนับสนุนทางที่ไม่ดีเขาถ้าเกิดมีคนไม่พอใจนะคะเขาบอกว่าเอ้ยนี่มันเป็นการที่แบบ ดราม่าเขาไปว่าอ่าเป็นการที่ทำไมไปสอนน้องเขาเปิดบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูนะคะเราเราต้องดูบอกว่า อาจจะนะคะคือป้าก็ไม่ได้แบบว่าไปอิจฉาอะไรเขานะเพราะว่าเราดูห่างเราเห็นว่าเออเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะถ้ามันเป็นสื่อใหญ่นะคะในสื่อใหญ่นะไม่นำเสนอเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าเราอะไปร่วมมือกับเขาเป็นการเปิดบริจาคหากินไหมยิ่งไอ้พวกที่ไอ้หมูตอนพวกไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมันก็ยังมาบอกเลยเฮ้ยพวกมึงก็ไปปักมุกพวกนู่นนี่มึงมีอวยกันหรือเปล่ามีอะไรมันก็จะเป็นเรื่องดราม่าใช่ไหมคะอันนี้ป้ามาพูดนะป้าก็เป็นกลางนะก็อย่างที่เหมือนเหมือนเหมือนจอนนี่เอามาพูดคล้ายๆว่าทำนองลักษณะเหมือนแบบคำพูดนี้เหมือนป้าเป็นคนพูดเองนะเพราะว่าป้าออกเป็นกลางออกมาจากสายพันธมิตรเนี่ยนะคะป้าก็ออกมาอยู่เป็นกลางอยู่มามาก็แปดเดือนแล้วใช่ไหมอย่างที่จอนนี่ก็ออกมาเนี่ยอันอันนี้มันก็เลยเป็นการที่เออป้ามาฟังวันนี้ป้าก็เลยเอะใจนะคะมันรู้สึกว่าเออจอนนี่ป้าก็รักนะ ป้าไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังอะไรเห็นจอนนี่ก็บอกเออคนรู้จักกันอะไรถ้าไม่พอใจมาเคลียร์กับป้าได้เลยนะคะอันนี้ถ้าเกิดป้าไป อาจจะไปอะไรนะ พูดมากเกินไปอาจจะไม่พอใจป้าก็ขอโทษแล้วกันนะคะเพราะว่าอันนี้ป้าก็ยอมรับนะเพราะว่าถ้าจอนนี่ไม่ได้หมายถึงป้าส้มก็บอกได้เลยถ้าหมายถึงคนอื่นอีกอย่างนึงเพราะว่าป้าไปเตือนเตือนเตือนแบบอย่างที่แบบเอ่อให้ใจนะคะไม่งั้นป้าจะไม่เข้าไปทักทายห้องของจอนนี่หรอกเพราะว่ามาอยู่ย้ายมาฝั่งใหม่เราก็ยังไม่สนิทใช่ไหมคะเราก็ยังไม่เอะใจยังไม่ได้เล่นไม่ได้คอนเทนต์ป้าถือว่าป้าอ่านะคะเอาจอนนี่มาเล่นในคอนเทนต์ผัวน้อยเนี่ยมันเป็นการสร้างคอนเทนต์ให้น้องเขาด้วยและเราหลายๆคนความสนุกสนานใช่ไหมคะเพราะว่าตอนช่วงนั้นที่ป้าเล่นบักแป้งนี่ก็โอ้โหนานนะคะพี่น้องก็สร้างกระแสยอดวิวได้เยอะมากนะคะ เอฟ ซี นะจะบอกให้นะคะก็เหมือนเป็นการที่ดันช่องเขาด้วยแหละนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้พูดว่าเออเราเราเราช่องเล็กกว่าเขานะคะแต่ว่าความเป็นสิ่งที่นะคะป้าก็เข้าไปแบบเอ่อนะคะอ่าคอมเมนต์ใช่ไหมตอนที่เอ่อเขาเอ่อแบบอาจจะไลฟ์สดจบไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะมาพูดนั่งอ่าวิเคราะห์ได้เอ้ยทำไมมายุ่งเรื่องของผมอันนู้นอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรดูรู้สึกว่าความแบบโกรธแค้นอะไรป้าก็ยังงงนะป้าดูแล้วแป๊บๆนะป้าก็เลยว่าเอ่อป้าก็เลยว่างงว่ะนะคะว่าเขาหมายถึงป้าส้มหรือไม่นะคะอันนี้เรื่องจอนนี่นะคะป้าก็ไม่อยากจะไปเอ่อมานั่งด่ากันเถียงกันนะคะอะไรก็คุยกับป้าได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเห็นสุดท้ายเห็นไหมล่ะเพราะคนเราอ่ะพอพอก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีจอนนี่เขาก็บางทีก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนใช่ไหมเวลาเห็นไหมว่าพอใครไปคอมเมนต์ไปว่าคนนั้นคนนี้แล้วคนนี้มาว่าอะไรนี่ป้าก็จะเล่นคืนอย่างเงี้ยก็รู้นะคะเข้าใจว่าในจุดนี้นะคะอ่าอ่าในการที่คนอื่นเนี่ยเขาออกมานั่งว่าเนี่ยแต่เราก็ไปฟ้องเขาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เรื่องจุดนี้เอ่อถ้าเกิดอันไหนที่เราอารมณ์อร่วยได้เราก็ไม่สมควรที่จะไปไปโกรธเขาหรอกนะคะพอผลสุดท้ายเห็นไหมพอออกมาแล้วก็ไม่ได้ดราม่าอะไรใช่ไหมถ้าเกิดมีคนมันเกลียดแค้นเรามันมาบอกว่าฟ้องเอ้ยเอ่อไอเนี่ยมันมีอวยกันหรือเปล่านะไปเปิดบริจาคเออเพื่อเป็นการหากินอันนู้นอันนี้กับเด็กอันที่เสียชีวิตไป ไปเอ่อคบสนิทกันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคนก็อาจจะคนเรารักคนเกลียดก็มีใช่ไหมคะอันนี้ป้ามาวิเคราะห์ให้ฟังนะอันนี้ถ้าเกิดไม่ใช่กันแล้วไปนะป้าก็เลยงงนะอันนี้ก็ฝากถึงจอนนี่นะคะป้าก็เคยเข้าไปคอมเมนต์เพราะความห่วงนะห่วงใยนะฮะก็รักจริงๆรักเหมือนน้องมันนุ่งจริงเลยล่ะป้าก็ถึงแบบว่าเออเอาในเมื่อเราก็ยินดีต้อนรับอ้ามือรับในเมื่อคนที่ออกมาจากจำเลยเลยเราฝ่ายธมิตรเราก็ต้องจำอ้ามือรับนะคะยินดีต้อนรับหมดไม่ว่าจะเป็นช่องมาดามหรือช่องมุนีช่องอะไรที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับหมดนะเราเป็นฝ่ายพันธมิตรที่นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเราก็ถึงว่าเนี่ยแหละเราไม่ได้ช่วยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรแต่เราก็คือปกป้องกันใช่ไหมคะนั่นคือมันเป็นเรื่องเป็นสิ่งที่เออเรื่องที่ดีใช่ไหมว่าอันพวกนี้อยู่ในกระแสนะคะ YouTube เนี่ยมันต้องเอ่อมันต้องแบบอมชมกันหรือว่ามันต้องช่วยกันใช่ไหมเออปกป้องกันมันถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะบางคนเห็นไหมขนาดช่อง YouTube เนี่ยฝ่ายพันธมิตรหลายๆคนเนี่ยบางช่องป้ายังไม่รู้จักเขาป้ายังไม่เคยไปยุ่งด้วยนะคะนะเพราะคนอื่นเขาก็ไม่เคยยุ่งกับป้าเขาเขาไม่เคยพูดถึงป้าเลยเขาจะอิจฉาหรือไม่ก็แล้วแต่นะไอ้คนที่เขาเอากลุ่มเอากันเนี่ยนะคะมันอาจจะไปบอกว่าเอ้ยอิจฉาเจ้านี่หรือเปล่าเป็นแบบนี้แบบนี้เขาก็เลยเป็นการที่ไปพูดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับป้าเนี่ยบอกยอมรับเลยป้าไม่ได้สร้างรายได้นะป้าไม่มีรายได้ป้าจะไปอิจฉาทำไมนะคะป้าทุกวันนี้ป้าอยู่ได้มาสิบกว่าปีเนี่ยนะสิบสี่ปีเนี่ยนะทำ YouTube ไม่เคยมีรายได้ป้าอยู่ได้นะคะป้าไม่ได้เดือดร้อนนะในเรื่องการที่จะอุ้ยต้องไปปั่นไปปั่นกระแสไปปั่นยอดวิวอะไรเนี่ยป้าไม่ได้ร่ำได้รวยนะคะป้าก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดนะฮะที่รู้จักกับป้าจริงเนี่ย เอฟ ซี ที่คนรู้จักป้าจริงเขาจะรู้ว่าป้าไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะจะบอกให้นะอันนี้ป้าก็เลยบอกว่าเอาเอามามาพูดเอามาวิเคราะห์นะคะลองดูว่ามันเป็น ที่จอนนี่พูดเนี่ยมันหมายถึงป้าส้มหรือไม่ถ้าไม่ใช่นะคะก็แล้วไปนะคะป้าก็ไม่ถือสาอะไรนะถ้าคิดว่าอุ้ยถ้า ไม่ชอบไม่อะไรนะเข้ามาว่าป้าได้เลยนะคะเข้ามาฟาดกันเลยนะคะถ้าอยากได้ยอดวิวฟาดมานะคะป้าก็จะคิดดูด้วยเออจะพูดยังไงนะคะอันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดจะสร้างกระแสลาม่าอะไรเนี่ยนะบอกกันก่อนนะคะ เพราะป้าที่เป็นคนที่ปากไวอยู่แล้วไอ้เรื่องด่าเนี่ยนะคะแต่บางทีป้าไม่อยากว่าเออไปด่าเขาด่าอะไรหรอกเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่ป้ามาเนี่ยนะคะคือแบบมาด่าเรื่องเกาะกระแสนะคะของจำเลยเนี่ยก็คือเกลียดจำเลยคือเกลียดไม่เคยเปลี่ยนข้างนะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างไหนก็อยู่ข้างนั้นอยู่เป็นกลางมาตลอดนะคะที่เมื่อก่อนนี่เคยไปอวยแม่ดารานะคะก็บอกไอ้หน้าขาวบ่อยๆเนี่ยก็เพราะเออนะคะก็คือแบบอิ่มตัวแล้วนะคะเห็นความพฤติกรรมหรืออะไรไม่น่าไว้วางใจแล้วป้าถึงออกมาดีกว่าเราก็จะไม่ต้องรักเขาจะไม่ต้องเจ็บแทนใช่ไหมเมื่อก่อนรักเขาคือปกป้องเขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็ไม่เห็นความดีเราใช่ไหมอันนี้มันก็ถือว่าเออเราก็มีความน้อยใจนะใช่ไหมเห็นไหมขนาดเรานี่มันมาที่หลังโอ้โหแม่งยอดวิวขึ้นมาคนติดตามเป็น สามสี่ แสนเห็นไหมแต่เขาจะเอ่ยถึงเราเออนะฝากติดตามหน่อยนะอันนู้นนี่มันไม่มีคนเราต้องมีน้ำใจใช่ไหมอันนี้แหละมันมันต้องมันต้องมาแสดงความแบบว่า ความเอ่อความความแฟร์ใช่ไหมใครมาบ้าช่องป้าป้าจะเล่นหมดป้าให้ความสำคัญหมด ถ้าป้าไม่เห็นนะป้าไปเห็นป้าก็อ่านอ่านแล้วบางคนเนี่ยยังไม่ได้รู้จริงแล้วคือนั่นคือป้าเป็นคนอ่านและเล่นให้ นั่นคือป้าเป็นการที่ดันช่องให้นะฮะพี่น้องเรามีช่องเล็ก ๆ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องบอกโอ้โหแม่งกูยิงในศักดิ์ศรีเว้ยกูอ่าอยู่นานแล้วป้าไม่ใช่ค่ะปกติป้าจะไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับช่องไหนเลยนะคะ เพราะว่าเห็นช่วงนี้ว่าทุกคนมันเป็นกระแสใช่ไหมอ่ะเขามาเล่นกับเราเขานับถือเราเราก็เล่นไปนะคะอันนี้ในจุดนี้ป้าก็เลยอ่าคลิปนี้ก็เลยขอฝากไว้นะคะถึงจอนนี่นะคะถ้าจอนนี่นะคะว่าหมายถึงป้าส้มบอกด้วยนะคะอันนี้ถ้าเกิดป้าเอ่อไปพูดโดยที่ไม่พอใจหรืออะไรอ่ะป้าขอโทษแล้วกันนะคะป้าก็จะไม่ยุ่งด้วยนะคะป้าก็จะไม่ยุ่งด้วยเลยนะคะ อันนี้คือจุดนี้นะคะป้าก็เลยฟังแล้วงงคิดว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเนี่ยเราเป็นห่วงน้องเขานะเราไปพูดแบบนี้เพราะว่าพวกไอ้พวกสายฟาดพวกฝ่ายจำเลยเนี่ยมันก็คอยจะเล่นงานอ่าจอนนี่อยู่แล้วนะเราก็พยายามปกป้องนะเออมึงด่าผัวน้อยกูนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยป้าก็เลยมาดูข่าวนะคะ ของไอ้ไอ้เปรตสัมภเวสีนะไอ้ไอ้ไอ้โรคจิตเนี่ยมันก็ยังยังยังเห่านะ เพราะว่ามันยังไม่กลัวนะคะมันออกมานั่งด่าพี่สมเกียรติด่าเอ่อจอนนี่อีกมันไม่เอ่ยชื่อ แต่มันมาบอกลักษณะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันยังกัดอีกนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะหรือพรุ่งนี้ไลฟ์สดถ้าเกิดลุงไหมอ่าไปทำงานเร็วป้าอาจจะมาไลฟ์สดนะคะยังน้อยกดติดตามและนะฮะให้เป็นกำลังใจทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ฝากถึงจอนนี่ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากมายค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์นะคะ เดี๋ยวมาเคลียร์กันอีก